กราบสบายดีจ้ะค่ะ สวัสดีตอนเช้า แม่เฮาเฮ็ดบ่เป็นเด้
กินก็บ่กิน
<laughs>
ก็อยู่ในเมืองบ่
บ่เคยก้อยไข่มดแดงแถวก้อย
บ่เป็นมันก็ได้ซะ ขัวแล้วก็ซอยมันพักเป็นหน่วยเอาใช่
มาเฮ็ดติ
คันก้อย
ข้อยเฮ็ดบ่ได้เป็นนะนี่
ส่งข้าวแล้วบ่
ยัง
ข้าวผัดมะขามมะขวด ว่าทำไม
ใส่หอมลงไปจ้านะคะ แซ่บแซ่บแต่ยาและบริยา <laughs> ให้คุณแม่มาก้อยให้กับบ่ก้อยพี่น้องเอ้ย ให้บ่าวเสือเพิ่นมาก้อยเองกับบ่ก้อยจ้า ฉันก้อยให้กินก็ได้นะคะ ใส่เป็นนัวหลายๆเป็นหยังสิบ่แซ่บนะแม่ นี่ พริกใส่หลายอยู่แม่
โอ้ยใช้ลายแล้วก็เพชรแต่ว่ากิน
ใส่หน่อยๆบ่ น้ำปลากับเกลือบ่ ปลาแดกลงไป เกลือใส่อยู่แม่
ใช้ลายมันก็กินแต่ว่า
บ่เคยก้อยยังวะ แต่ว่าสิเค็ม ข้าวครัวเรียบร้อยจ้า จ้า มามาพี่น้องจ๋า ฝีมือของนางนะคะ ซึ่งนางบ่เคยก้อยข้าวเหนียว
อุ้ยข้าวเหนียวข้าวเจ้า
บ่เคยก้อยไข่มดแดง
สวัสดีท่านผู้ชม
เพราะเขาพยายามมา
เผ็ดบ่
เล่นมาเดี๋ยวมันจะไป
เขาถามเจ้าเราได้บอกว่า
ให้ใช้ลายสิ
ใส่หลายใส่หน่อย
นะ ฉันว่าใช้ลายสิสวมเช็ดด้วย ใช้มันแดงนั่งจำตัวนี่ ใช้น้อยมันโทษ
กินไปเถอะคุณยาย ทอดไข่ อาหารเบาหมีทอดไข่ ปิ้งปลาทู อันนี้จะเป็นหมกปลา ก้อยไข่มดแดง เจียวปลาแดก
หลายคนก็บอกบ่าวมีให้แล้วกินอัน ข้าวเจ้า อย่าไปกินข้าวเหนียวว่าซั่นมาตาลมันหลาย
เข้าใจพี่น้อง แต่บางครั้งมันเลือกบ่ได้เนาะ คือบ่มีเนี่ย กินยาทุกวัน วันละ2 รอบ บางเทื่อน่ะ กับข้าวต้องเฮ็ดกินเอง ถึงสิได้กินอาหารที่เจ้าของกินได้ ถ้าผู้อื่นเฮ็ดก็อาหารเขากิน กินบ่ได้ บางเทื่อก็สิกินยา บ่มีแนวเลือกก็กินไป เพื่อสิได้กินยา อันนี้คือเนี่ยข้าวนี่ก็ต้องหุงเองเนาะบ่มีไผเฮ็ดให้ ถ้าอยากก็คือเฮ็ดเอง ทุกอย่าง บางเทื่อเฮาบ่มีเวลาก็มีหยังก็กินไปเนาะ ถ้าไปงานแห่งแล้ว งานนี่มีแต่พวกเนื้อพวกหมู แต่ว่ากับบางครั้งมันเลือกบ่ได้ก็กินอยู่ แต่ว่ากินบ่หลายเล็กๆน้อยๆเนาะ ทุกวันนี้น้ำหนักลดลง 4 กิโลแล้ว
ลงบ่
ก็บ่ได้กินปานนั้นหลายคนเห็นกินคิดว่าแบบกินแบบทุกอย่างแต่ว่าน้อยนักเด้
มึงลงกูขึ้น
ส่วนใหญ่ที่กินนะ
นางก็ขึ้น
แต่ว่าส่วนใหญ่คนอื่นบ่ค่อยเห็นเนาะ เห็นแต่ในคลิป เวลาบ่มีกินหลักๆซุมื้อนี่แจ่วปลาแดก ลวกผัก มะเขือ หลักๆ พวกเนื้อพวกอิหยังทั่วไปบ่ค่อยได้กินดอก
นั่นแหละ เขาว่าข้าวเหนียวนั้นบ่ต้องกินเขาว่า
บางเทื่อน่ะ
กินข้าวเจ้า
ขี้คร้านหุงหรือว่าบ่มีเวลาหุงก็กินข้าวเหนียวไปคันมีเวลาก็หุงข้าวกินเองเนี่ย มันบ่ได้มีผู้ใดสิมาเฮ็ดให้กินซุอย่างก็เลยแบบ บางครั้งส่วนใหญ่ก็มีหยังก็กินไปอะล่ะ
ส่วนบ่าวเสือเพิ่นยังผัดผักพี่น้องเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกินเอง
นี่ บางเทื่อเขาก็เฮ็ดเนื้อกินหมูกินหยังอ่ะบ่มีก็
กินนะคุณแม่
บ่มีสิทธิ์เลือกเนาะ อันนี้คือกินได้เบิดอยู่นั่นนี่นะทอดไข่ ไข่มดแดง ปิ้งปลาหมกปลากินได้ แต่บางมื้อมันก็บ่ได้มีอาหารแบบนี้ ก็พยายามอยู่ เนาะ เดี๋ยว ปลายเดือนนี้ก็สิได้ไปหาหมอเพราะว่าได้ไปหาหมอทุกเดือน สิ้นเดือนแล้วก็ไปหาหมอตรวจเบาหวานแล้วก็ไขมัน
ไปหาเดือนละเทื่อบ่ เดือนละเทื่อ
แต่ส่วนไขมันเนี่ยมันลงหน่อยเดียว เนาะไขมันในเลือดบ่แม่นไขมันในร่างกายเด้แต่เบาหวานเนี่ยลงอยู่เพราะว่าประเภทของหวาน ขนมนมเนยเนี่ยบ่ได้กินเลยบ่ได้แตะเลย
คุณแม่กินกับขนม
แต่คำว่าน้ำตาลเนี่ยมันก็มีเบิดทุกอย่างหั่นแหละบ่ได้มีแต่ข้าวดอกพี่น้อง
เนาะ
คือพวกผักผลไม้ที่มีอันแบบรสชาติหวานๆเนี่ยมันก็ มีอันนี้แหละ ก็พยายามหลีกเลี่ยงอยู่แต่ว่า มันก็บ่ได้กินถึงขนาดเมื่อก่อน
มาเด้อมาเด้อ
ของหวานของมัน
เฮ็ดเองกินเอง
หรือตัดผัก กินกับอะไรกินกับเขา แบบนี้
แม่ เอาบ่ได้ใส่หมูใส่หยังติ
ผักกินเจ
เจ
ใช่ ผักแบบ
สบายดี
หนักกว่าข้อยผู้เป็นโรคอีก บางครั้งก็กินแต่อาหารพวกนี้ อาหารที่แบบ บ่มีเนื้อบ่มีไขมันมันก็ บ่ได้ตายเพราะโรคดอกสิตายเพราะ ขาดสารอาหาร
ไปหาเดือนละพันน้องทำนะยังย่านพี่น้อง
ถ้าบ่คัดทั้งบ่อยาก ทั้งบ่อยาก
<laughs> น้องทำเห็นบ่มีเป็นนะพี่น้อง เมื่อก่อนนะกินไอติมเบิดมื้อละโลมื้อละโลซุมื้อบ่ได้แตะจ้ะ ของหวานบ่ค่อยกินแล้ว
ไม่รู้
นางคือกันนางก็บ่ เป็นน้ำอัดลมจังซี่ก็ส่วนน้อยกิน
ผัดไม่ได้
เพราะฉะนั้นเขาเป็นเบาหวานเปียกใช่ไหมน่ะ
ผัดใจไม่ได้
มันย่อย
เพราะว่ามันพวกมันเป็นแต่มันบานก็เลยมันเป็น อันตรายใช่ไหม
ทำบ่กินข้าวอะทำ
เขากินแล้ว
เล่นเขาบ่บ่อยเมื่อไหร่
น่าจะก็
ไปเมื่อไหร่ เด็กบอกเมื่อไหร่ได้เป็นบางนอนตรง
ไปก็ไปแม่เขาว่าง มื้อเขาไปพุ่น
ไม่ใช่
มันบ่อย
แล้วแต่ผู้ภาพไป
คุณยายบอกกินมาหมกป่า
สีมือคนในเมืองก่อนน่ะ
ปานรอจะเป็นยังไง
เห็ดก็มีนะ
ไป
ผัดจะเห็ด เป็นไหนคุณยายไข่มดแดง
แซ่บจ้ะ
ไปกลัวเรื่องขั้นกินไม่เลิก กลัวแล้ว
คุณยายบอกว่าเผ็ด
จะกินลายเด็ดประจำเลย เลยเหี่ย
พยางไปลองเมื่อเช้าเขา อยากพัก
เมื่อกี้มันมีคนผัดแล้วมันแก่ มันชอบเจ็บมาอยู่
ไปเลยเรื่องที่เป็นไง
ส่วนมากไข่อะบ่ค่อยได้กินหรอก ไข่อะหลายแต่ว่าบ่ค่อยได้กิน
อยู่กับใครอ่ะ
ป่าก็เบื่อ
เมื่อบ้านมาก็ เนื้อปากมันไม่ออกมา มันไปยาว เนี่ยแต่ปากคอเงินคองคองเลย บ่คันป่าเนาะป่ามัน เรื่องมาลามานะหมกมันหอมเลย
ปลาคองหน่อยเนาะ
ป่าบางๆอ่ะ
ปลาคองหน่อยครับ
เพราะนั่นนี่นะ เดี๋ยวไม่ได้ หอม ป่าเนาะหมกหนักไปเนาะ เจาะหอม นี่ก็คือ อะไร มันเป็นน้ำกินก็มันไม่เมื่อวาน
วานนั่นนะ
เมื่อวาน
มันมีนะมาแล้ว
เมื่อวาน
เขาปิดเมื่อวานก่อน เป็นว่าสิเน่า
เมื่อวาน
มันไม่นะเพื่อนดอนจะเป็นเชิญทำไมเนาะเท้าทาปลูก
ยกไป เขายอมเขายอมแล้วก็ไม่งั้น เดี๋ยวมัน
ต้นอันนี้น้อยๆปีแล้วเป็น3หน่วยหน่วย5ติบเขาเนาะ นี่มันเป็นลายเพราะบ่ได้ปิดออกนะ
แล้วก็ดอก
มันบ่ใหญ่เท่ากระปุ่นกระป่ำ
ใบง่ายไปเป็นนะ เป็นกระบุงกระบุง
มันมากลายแล้วต้นมันน้อยมันบ่สมบูรณ์
เขาต้องหยอดออกไปขึ้นหมง
คันเป็นต้นปลูกอัน
หนึ่งสองสาม
ปลูกเม็ดมันคือแบบนี้นะ มันใหญ่อยู่หลายหน่วยก็ใหญ่
เขาก็มี เป็นสามมัน
แม่น้องเหมยไปใส่ครับ
ไปทุกหลักไปจ้ะ
ลงจกเต่าเขากินแล้วแล้วเขากินแต่เช้า เขากินแล้วเขาก็ไป
เขาอยู่นี่ไปหรอ น้องเขามา
เฝ้าทานอยู่ สวนหน้าทางนั้น
เสียงเทิงคุณเด้เสียงคุณ
หมอเขาไปตัดไม้แล้ว
เขาเช้าง่าย จกเก่า อาจจะเริ่มเลยจก
มะม่วงเท่านั้นหลายต้นบ่ได้เป็นจักต้นแม่เป็นแต่
ไปเดินบอก
มะม่วงซาวเส้นในคันน้องเจ้าน่ะจะเป็นในลุ่มมันนะในลุ่มน่ะดกในเทิงน่ะบ่ยิงจักหน่วย
มะม่วงมันในสวนในนี่ก็จะเป็นมะม่วงมันที่มึงในสวนในหนองหน่อยไหม
นี่
บ่มี
เอาบุเป็นสิ
บ่ได้ดอกมันก็โพดน้ำน่ะ
บ่เป็น
ลืมดู
ย้อนให้มันมะม่วงดอกโพนๆน่ะบ่ได้เป็น
แต่เงินร้อยก็ไปเรียกเบิ่งมันเอาลงลงนี่อยู่มันหล่นอยู่
มีก็บ่หลาย
เป็นเงินก็ยังหล่นมันอยู่
จักสิกินหยังแต่ละมื้อ เบื่ออาหาร
เล็กแบบนี้มันเลย
หมูก็มีเนื้อก็มีตุ๋น
พวกเนื้อพวกหมูแห้งแล้วบ่คิดอยาก
ปลาก็มี
อยากกินแต่ของ
มันเนาะเขาก็ยังเลือกเขาบอกกินเด้
ทำกินมาม่า
แม่ก็กินแล้วนั่นมาม่าไข่ก็ตอนน่ะ ข้ามแม่ เมื่อก็จะ เขาเปิดน้ำกันจ้ามันเปิดโทษเลย
เป็นแท่งไปครับ
จะสอบ
มันไก่น้ำเลย กับพริกเลยนะครับ
ทำ
ยังอยู่หันน่ะ มันเก่าน้ำบ่ เมื่อน้ำว่ามันมาก มันกินอย่างนี้ ท่านก็ขับไป
ขามาเป็นหนาวเนาะ
งง
ตื่นมายังหนาว
ยังไว้สวยก่อน
อิ่มแล้วว่ายาย เอากินกับหยัง แจ่วปลาแดก
ขนม
ขนมกับไข่ คืนนี้กินน้ำตาลก้อนเนี่ยช่องก้อนกินน้ำตาลนี่ เขาบอกว่ามันเป็นเนื้อเป็นเนื้อกันเป็นอย่างเอาไปกินนั้นเป็นอย่าง
เจ้ากินง่ายนะยาย
กินน้ำตาลแล้วมากินท้องก้อนไปนอน
เราบอกกินไหนเป็นหมอ
ป้านี่
หมูกินหนัง บอกก็ช่างเราก็บ่กิน
มีข้าวมีป่ากระทำกินกินก็เพื่อ เจ้าไปเลย
กินข้าวกับหมากไม้
กินกุ้งกินปลาหมึกปิ้งยังก็บ่ได้ใส่ปากนะ ไปเขากินยำๆ ยิ้มๆ ยังบ่กิน ไปงานมื้อน่ะ บ้านนี่น่ะ คอยเฮ็ด เขาเฮ็ดงานเฮ็ดหยัง คันแกงจืดมากิน
มันกลับไปบ่
ไป
ต้องทำมานะ
ไปทำกันมาไป
เขาเอาเนี่ยพอมาเทศแหละบ่ มาเทศบ่แม่ ไม่
มาแต่บุกผูกที่แต่จานมันมาจานที่ปาก คนหลายหลาย แต่งผ้าแต่งหยังมันก็บ่ต้องร้อยละ เยอะไปละ
แค่พัก
เออ โอ้ย ที่แบบนี้เนาะ เอาผ้ามากั้นเอา ก็ได้ ทำผ้าใส่ผ้ามา มันเป็นอย่างนี้นะ ไปตั้งไว้ มันง่าย บ้านนี้อาหารก็มีที่สั่งเข้ามาลงโลกเลย เออ บุกเนี่ยก็ได้ อาหารตามสั่ง มันเป็นตึกมันต่างมันเกิด คือยังมีเยอะ บ่ได้แต่งแล้วแต่งง่ายดอก เขามาเฮ็ดให้แต่งเฮ็ด เขามาโยก เขามาตั้ง เขามาเป็นแบบนี้ ง่ายๆ อันนี้ อย่างจะมีเรื่องทาน
อิ่มแล้วท่านผู้ชม
นี่จะได้แบบ คือบ่หาคิดน้ำ
ไปหาสาหัวก็หยอบผมหัว อ่ะ พี่น้องจ้า มันลาพาจากกันเด้อจ้า ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วโดยสวัสดีจ้า